3 อาชีพเสริมสร้างเงินแสนทำง่ายได้ที่บ้าน ในช่วงวิกฤตแบบนี้หลายๆ คนอาจโดนลดเงินเดือน หรือเลวร้ายสุดถึงขั้นตกงานค่ะทำให้ต้องออกมามองหารายได้เพิ่ม บางคนหันเข้ามามองหาสินค้าเพื่อขายออนไลน์ แต่ตลาดออนไลน์คู่แข่งสูง แล้วก็มีการตัดราคากันสูงค่ะ คุณอาจจะขาดทุนได้ แต่ใช่ว่าอาชีพเสริมจะมีแค่นี้นะคะ วันนี้แอนมีอาชีพเสริมที่ทำได้ง่ายทำได้ที่บ้านไม่ต้องลงทุนเยอะค่ะ ไม่ต้องออกไปเสี่ยงกับโรคโควิด-19 ค่ะ อาชีพที่ 1 ค่ะ การทำ Affiliate Marketing ค่ะ หรือการเป็นตัวแทนโฆษณาสินค้าหรือบริการค่ะ เมื่อคุณไปสมัครเป็นตัวแทนโฆษณาสินค้าหรือบริการ คุณจะได้รับลิงก์ซึ่งคุณสามารถใช้ลิงก์นั้นไปโฆษณาทางโซเชียลมีเดียของคุณได้ค่ะ เมื่อมีคนเข้ามากดลิงก์และไปซื้อสินค้าผ่านลิงก์ของคุณ คุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นค่ะสำหรับ Affiliate ในไทยนะคะ มีมากมาย แต่วันนี้แอนขอยกตัวอย่าง Affiliate ของ Lazada และ Shopee ค่ะ Affiliate Lazada ค่ะ มีข้อดีคือเป็นตลาดออนไลน์ที่ใหญ่ใช่ไหมคะ มีคนใช้บริการค่อนข้างเยอะ แล้วก็สามารถทำเงินค่าคอมมิชชั่นได้ถึง 10% เลยในกลุ่มธุรกิจสายแฟชั่นค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าสายแฟชั่นมีการซื้อขายที่เยอะมากๆเลยค่ะ แต่นอกจากข้อดีแล้วก็มีข้อเสียนะคะ ข้อเสียคือมีเงื่อนไขและข้อจำกัดของการใช้ค่อนข้างเยอะค่ะ ดังนั้นต้องศึกษาข้อมูลก่อนสมัครให้ดีนะคะ สำหรับ Affiliate Shopee ค่ะ มีข้อดีคือมีค่าคอมมิชชั่นสูงกว่า Lazada ค่ะ สูงถึง 40% เลยค่ะ หรือว่าได้ค่าคอมมิชชั่นเท่ากับยอดการสั่งซื้อเลยค่ะ แต่ก็มีข้อเสียนะคะ ข้อเสียคือ จะมีในเรื่องของความล่าช้าในการจ่ายค่าคอมมิชชั่นนิดนึงค่ะ แล้วก็ call center อาจจะมีการดำเนินการติดตามค่าคอมมิชชั่นให้เราล่าช้าค่ะ อาชีพที่ 2 ค่ะ การขายภาพ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปหรือว่าวาดรูปผ่านโปรแกรม AI นะคะ น่าจะสนใจอาชีพนี้ อาชีพนี้นะคะ มีคนทำเงินได้ถึงหลักแสนบาทต่อปีเลย สำหรับเว็บไซต์ที่รับอัปโหลดภาพเพื่อขายนะคะเดี๋ยวขอยกตัวอย่างที่แอนทำอยู่นะคะ ก็จะมี Shutterstock iStockphoto หรือว่า Adobe Stock ค่ะ มีข้อดีคือสมัครฟรีแล้วก็อัปโหลดรูปภาพขึ้นง่ายๆเลยค่ะ แต่ก็มีข้อเสียนิดนึงสำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ จะต้องตั้งชื่อรูปเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็จะต้องมีการอัปโหลดรูปอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สต็อกของเรามีรูปเยอะ แล้วก็มีตัวเลือกในการอัปโหลดเยอะทำเงินได้เยอะค่ะ อาชีพที่ 3 ค่ะ การเขียนนิยายออนไลน์หรือเขียนบทความออนไลน์ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือชอบงานเขียนน่าจะสนใจอาชีพนี้และสามารถเข้าไปทำเงินได้นะคะ เช่นการเขียนนิยายผ่านเว็บไซต์ Readawrite หรือว่าธัญวลัยค่ะ ถ้ามียอดติดตามเยอะๆคุณสามารถทำเงินได้ 500 บาทต่อวัน หรือว่าถ้าคิดเป็นเดือนนะคะ หลักหมื่นอัพต่อเดือนโดยไม่ต้องลงทุนอะไรเลยค่ะ แต่ก็มีข้อเสียนะคะ คุณจะต้องเป็นคนที่หาความรู้แล้วก็มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มากกว่าคนทั่วไปค่ะ แล้วก็อย่าหยุดที่จะอัพเรื่องค่ะ ไม่งั้นยอดการติดตามมาอ่านของคุณจะลดลงแล้วทำให้คุณทำเงินได้น้อยลงค่ะ สำหรับ 3 อาชีพเสริมสร้างเงินแสนทำง่ายได้ที่บ้านเพื่อนๆสามารถไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าใครสนใจอาชีพไหนอยากขอลิงก์สมัครฟรีสามารถ inbox มาที่เพจบ้านสวยได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ